ช่อง คนเกมแบบเฟี้ยวนะครับ คนเกมแบบเฟี้ยวฝากติดตามช่องคนเกมแบบเฟี้ยวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ คลิปนี้ง่ายๆมาดูทีมผมที่ผมอัปเกรดมาอันนี้คือเวอร์ชัน 1.1 นะ เวอร์ชัน 1.0 1.0 นี่ทีมผมอัปเกรดเวอร์ชัน 1.0 นะครับดูหน้าตาไว้ มีฮาแลนด์ มีโจ๊กแล้วก็มีใครไม่รู้จินกองกลาง นี่ทีมผมก็มีอย่างนี้นะครับเบิร์บ นี่คือสมบัติของทีมตัวนี้นะครับเบิร์บ นี่ตัวนี้ผมให้ดูตัวนี้เลยที่ผมซื้อมาใหม่สดๆร้อน ในคุณสมบัติก็มี ลูกเล่น แล้วก็มีกำปั้น ลิ้นปั่นโค้งอ่ะเขาชอบปั่นโค้ง ก็พลังก็คือ ยิงไกล95ครับพลังยิงลูกไกล95ทำประตู94พลังยิง82การคุมบอลตำแหน่ง92วอลเล่92ลูกโทษ86ส่งลูกไกลก็ได้อยู่นะ นี่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตำแหน่ง เรียบร้อยในมุม เดี๋ยวผมจะไปใช้แผนสี่แผนแบบหน้าสองเดียวครับมาดูกัน เนี่ยถ้าใช้แผนนี้ผมก็ต้องซื้อกองหน้าใหม่ละ กลับไปทีมเดิมด้วย นี่กลับไปแผนนะ แต่แผนไม่ใช่แผนนะ ทีมอัปเกรดก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้นะท่านผู้ชม ด้านผมก็ ตึงอยู่ การเลี้ยงบวกกันนี่ผมบวกการเลี้ยงอัพการเลี้ยงและก็การ ประมาณนี้ทีมผม เราจะดูหมายเลขไงหมายเลขตัวละครใหม่ของผม ใส่เบอร์10เหรอ เราใส่ไปเถอะเบอร์10ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องหาอะไรทำต่อเดี๋ยวมันได้ มาเล่นเกมสตาร์หน่อยนะฮะ ไปปุ๊บเรียบร้อยหาสู้ครับ อันนี้คือผมมาดูทีมอัปเกรดเวอร์ชัน2เวอร์ชัน1เวอร์ชัน เจอกับอ๋อทีมเมสซี่ไอเรียนี่ว่ะ กองกลางก็88แล้วครับน้องๆครับสู้กองกลาง88กองหลังก็85เหมือนเดิม ตอนนู้นน่าจะมีตัวเต็งๆไหมดูดิมีฮาร์ดให้นะโอเค เอสก็ดีอยู่นะ ดีไม่เท่าผมนะครับ มัน ส่งหลังว่าโอเค ชอบคิดได้ไงไม่รู้เลย เอาออกสวยเราได้บอล คลิกไปที่เขามันก็ นี่ก็ส่งบอลนะ ปึ๊บปึ๊บต่อ 1-0ครับ ถึงเขาจะตัวเล็กก็เขาก็ยิงแรงนะเนี่ยปึ๊บ แต่ไม่ได้ใช้ฟาวล์ช็อตเลยตามจริงจะส่งเขาตัวนี้ก็ได้นะสี่เดี๋ยวผมก็หาปีกเล่นก่อน ใครจะน้ำอะไรเปลี่ยนก็บอกได้นะครับ ในตัวละครไหนก็บอกได้ครับ ปุ๊บปุ๊บ ไปยิงสิ โทษที ไม่เห็นอนาคตอะ ตัวเซฟได้อยู่ มันจะจิ้มฮอลแลนด์ผม forward shot ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ปุ๊บปุ๊บ ตามจริงเสื้อเบอร์9ของอาร์เซนอลต้องเป็นเกียร์สุดจ้ะแต่เป็นอาร์เซนอลเนี่ยเป็นนี่ฮาแลนด์เนี่ย2-0แล้ว2-0แล้วปุ๊บออก ชิวๆครับ หลับตาเล่นก็ได้เลยนะครับจะสู้ ลองตัวใหม่ดิ โอ้จาน มันทำตัวใหม่ผม ได้เสียไม่ว่าโก้มา ปุ๊บโอ้นะโก้ออกมาก่อน ปุ๊บ ที่เขาไม่แย่งผมนะ ทำไมกูอยู่ไหนปุ๊บ นี่มองเมื่อกี้มองไม่เห็นมันจะบัง ทำไรจะหมดเวลาอยู่แล้ว ปุ๊บทำไรฮะนั้น ยังหมดเวลาเสีย เย้เขากดไลค์มาด้วยว่ะ ปุ๊บ ส่งหลังปุ๊บ ไปออก ปุ๊บ ปุ๊บนี่ครับ ส่งปุ๊บปุ๊บไม่ต้องการรับ แบบ โอ้เนาะเมื่อกี้ถ้าจะยิงได้ก็ยิงนะเมื่อกี้ผมหมด เมื่อกี้ผมพลาดอ่ะ ส่งให้ใครอ่ะ อยากจะบอกนะส่งให้ฮารัน ปุ๊บโอ้ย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 จิ้มโคตรแรงเลย ปุ๊บ ทีมกำลังตึง นี่คืออัปเกรดทีมเวอร์ชัน1.0 นะครับ ปุ๊บ โอ้ยโอ้ย เอามาก่อน เดี๋ยวมันกูหาว่าช็อตมันโอ้ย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  เวลาจุดนี้ โอ้ ต่อให้เดี๋ยวเขาร้อง ต่อให้หนึ่งเดี๋ยวเขาร้องไงเดี๋ยวเขาร้องให้งองแงฟูมไฟอ่ะ เดี๋ยวเขาร้อง เดี๋ยวเขาร้องให้อ่ะ เดี๋ยวเขาร้องให้งอแงปุ๊บ เกือบยิงได้ เปิดใกล้ๆเองอ่ะ ไม่เห็นที่ฉลาดนะ ของเขาก็ตึงอยู่นะปุ๊บ ก็ชนะสวัสดีแค่นี้แหละจบแล้วข้ามือ ฝากติดตามช่องคนเกรียนแบบเฟี้ยวด้วยนะครับ ฝากติดตามคนเกรียนแบบเฟี้ยว